เพราะเป็นการป้องกันคิดว่าถ้าข้าศึกเข้ามายึดเมืองทางโน้น ก็ยังมีทรัพย์สินส่วนนี้จะใช้ต่อไป นี่เขาเป็นการป้องกันเขาไม่แน่ใจว่าจะมีข้าศึกมาโจมตีไหม จึงเก็บไว้ที่นี่เพื่อใช้สอยเพื่อว่าต้องถอยทัพหนีออกมาจากเมืองหลวง อาจจะมายับยั้งตั้งฐานที่นี่ก็ได้ ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้ไปพลางๆก่อน <coughs> ก็มีมากพอสมควร เมื่อเข้าไปชมก็พบว่าทองแท่ง ถ้าคิดเป็นตันนี่ก็คือคิดว่า มองดูแล้วคิดว่าเลย4 ตัน ก็ไม่น้อย เฉพาะทองแท่งใหญ่นี่ทองแท่งเล็กๆย่อมๆยังมีอีกสั้นๆแต่คิดเฉลี่ยแล้วจริงๆทั้งหมดเกิน10 ตัน <coughs> นั่นก็ท่านถามว่าท่านมหานาคา ที่แรกท่านคุยกับนาค และตอนนี้มาคุยกับคน คนรูปร่างหน้าตาดีท่านถามว่ามหานาคาท่านจำลูกชายท่านได้ไหม ท่านผู้นั้นบอกท่านจำได้ เพราะจำได้จึงมาคอยปกติไม่ได้อยู่ที่นี่ วันนี้มาคอยอยากจะชี้ดูทรัพย์สินว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อต้องการเมื่อไรเอามาเอาได้เมื่อนั้น จุดธูปบอกโยมก็แล้วกันเป็นของไม่ยาก ในเมื่อท่านอนุญาตก็ยอมรับว่าถ้าจำเป็น ก็จะมานำไปใช้ แต่ว่าการนำไปใช้ก็เกรงอันตรายจากโจรผู้ร้ายท่านก็เลยบอกว่า เรื่องโจรผู้ร้ายเป็นของไม่แปลก ในเมื่อการนำไปจะให้ไปทีละน้อยแล้วก็ป้องกันไม่คนเห็นไม่คนรู้ไม่คนทราบ สมมติว่าใส่ถุงแล้วใส่ไถ่ไป เขาจะมีความเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นไม่ใช่ทอง นี่เป็นเรื่องของในการธุดงค์ของนั้นเป็นอานุภาพของพระ เมื่อคุยกับท่านตามสมควรก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ท่านต้องเฝ้าทรัพย์อยู่ที่นี่หรือ ท่านก็บอกว่าความจริงนะจิตมันห่วง กังวลถึงพวกคนนี่แหละ เกรงว่าจะไม่มีทรัพย์สินเป็นเครื่องกินอยู่กันไปเกิดในต่างถิ่น แล้วก็ไม่ทราบว่าทรัพย์สินของตนมีอยู่ แต่ว่ากังวลอย่างอื่นนอกจากนี้ก็ไม่มีแต่ตามปกติแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมก็อยู่ที่วิมานของผม เป็นวิมานอยู่ตั้ง ในอำนาจของท่านวิรุณปัก ทางทิศตะวันตก ก็เป็นว่าคุยกันชั่วคราวท่านก็ถามว่าต้องการทรัพย์สินไหม ก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้กำลังธุดงค์ เรื่องการต้องการทรัพย์สินนั้นไม่มีถ้าก็ต้องการทรัพย์สินเมื่อไรอาบัติก็เกิดวันนั้นนั่นคือมดแดงจะกัดตาย ท่านก็ชอบใจ แต่หลวงพ่อปานก็ไม่ถามด้วยว่าลูกชายเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ทรัพย์สินนี้ไหม ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าถ้าลูกชายผมเชื่อท่าน ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้และส่วนอื่น ส่วนน้อยก็ไม่ได้ใช้ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้ <coughs> ถ้าลูกชายผมไม่เชื่อท่าน ถ้าเขาสึกออกไปเขาก็มีสิทธิ์จะได้ใช้ หลวงพ่อปานก็ถามว่าถ้าเขาสึกออกไปเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ท่านก็ตอบว่าคนที่สึกมาเป็นฆราวาสคนที่มีความสุขจริงๆไม่มีมีแต่ความทุกข์ หลวงพ่อปานจะเขาถามว่าอยากให้ลูกชายสึกหรือไม่อยากให้ลูกชายสึก ท่านก็บอกว่าผมไม่อยากให้ลูกชายสึกครับ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นี่มาเต็มไปด้วยความทุกข์ผมเป็นมนุษย์มาแล้ว เวลานี้ถึงแม้ผมจะเป็นเทวดาก็จะมีความเหน็ดเหนื่อย ต้องมีภาระ เวลานี้พระทั้งหมดที่มานี่ อย่างต่ำก็เป็นพระทรงฌานโลกี ก็บางท่านก็ทรงฌานโลกุตระ คือเป็นพระอริยเจ้า ก็ผมอยากจะให้ทุกท่านหวังนิพพานมากกว่าผมเองก็เช่นเดียวกัน ผมเองเคยฟังพระเทศน์ขององค์สมเด็จพระภควันคือพระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านยังทรงพระชนอยู่ ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบรมครูครั้งเดียวก็เป็นพระโสดาบัน เวลานี้ผมก็เป็นพระโสดาบัน ผมก็ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญสุขในความเป็นมนุษย์ต่อไปต้องการนิพพานจุดเดียว เมื่อคุยตามสมควรแล้วพ่อปานก็ถามว่า ลูกชายออกเดินทาง ออกธุดงค์อย่างนี้จะให้การคุ้มครองไหม ท่านบอกต้องให้การคุ้มครองดีครับ ความจริงเมื่อหลังก่อนออกจากวัดนะผมก็มาด้วยนะ แต่ความจริงไม่ได้พบผมเฉพาะที่นี่ผมมาด้วยแล้วก็มากันหลายคน มากันมากตามที่ทุกท่านเห็นแล้ว พ่อปานก็ขอขอบคุณท่าน หลังจากนั้นก็ลาท่านกลับ ท่านบอกว่าถ้ากลับผมจะไปส่ง แล้วท่านก็เดินนำหน้า พอเดินนำหน้าออกมาปรากฏถึงเขาแหลม หลังตาคลี ท่านแวะเข้าไปอีกจุดนั้นแต่ว่าที่เขาแหลมนี่ทรัพย์จุดหนึ่งของเราก็ยังมีอยู่ที่นี่ เวลานั้นเราเกรงสงครามมันจะเกิดขึ้นต้องเอาทรัพย์ทองคำมาฝังไว้ในที่ต่างๆกัน ออกจากเขาแหลมแล้วก็เดินเรื่อยๆไป ใช้เวลาประเดี๋ยวเดียวก็ถึงถ้ำชอนสระเดขอโทษถ้ำชอนเดือ ก็ไปอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้เราคุยกันไว้เผื่อตาย เป็นวันแรกที่เข้ามาอยู่เขาชอนเดือคือวันรุ่งขึ้น พบกับสิ่งมหัศจรรย์ก็คือพระไม่ต้องฉันข้าว แล้วก็ได้พบทรัพย์สมบัติเก่าๆที่ผียืนยันว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเราเอง ถ้าถามเรื่องความรู้สึก ว่าการเห็นทองคำ เห็นเพชรนิลจินดาเห็นของมีคุณค่ามากมีความรู้สึกยังไง ก็ขอตอบตรงๆเวลานั้นใจมันจืด ถ้าพูดถึงรสอาหารใจมันจืดสนิท เพราะจิตใจกำลังทรงอารมณ์อยู่ในเรื่องของธุดงค์ ไม่มีความรู้สึกอยากได้ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ตอนหนึ่งว่าเดิมทีเดียวทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเรา คำว่าของเราเราเคยครอบครองทรัพย์สมบัติส่วนนี้อยู่ หลังจากนั้นเราก็ตายไปแล้วนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เราจึงยังมาโผล่ขึ้นที่นี่และเพิ่งมารู้ข้างหลังนี่ว่านี่เป็นทรัพย์สินของเรา แต่หากว่าเราจะปกครองทรัพย์นี้ต่อไปอีกเราก็ตายอีก ความแก่ความป่วยความตายเป็นของปกติ ในเมื่อมันจะต้องตายอีกเพราะทรัพย์สมบัติการมีทรัพย์สินก็ไม่เกิดประโยชน์ ความรู้สึกเวลานั้นก็เฉยๆรู้สึกแต่เพียงว่าก็ดีเหมือนกัน ในสมัยหนึ่งในชีวิตของเราที่ท่องเที่ยวในภพต่างๆก็เคยเป็นลูกของกษัตริย์ และจะได้เป็นกษัตริย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบกษัตริย์เมืองเล็กๆถ้าจะเทียบเวลานี้ก็ประมาณเนื้อที่ส่วนหนึ่งจังหวัด แต่ภายในเขตเล็กๆก็ยังมีเมืองขึ้นอยู่ 2-3 เมือง ก็เด็กถ้าจะหันไปดูภาพสมัยเก่า เวลาเหลือ1 นาที หันไปดูภาพสมัยเก่ามันก็เป็นเมืองย่อมๆมีคนไม่มากไม่มายนักแต่ว่าเวลาด้านทองมาก ที่ทองมีมากเพราะกษัตริย์เก็บภาษีในการหาทอง และกษัตริย์ก็เกณฑ์ให้ทหารคนแล้วข้าทาสหญิงชาย เรียกไพร่เอางี้กันแล้วกันราษฎรดีกว่า <coughs> ให้ราษฎรเป็นคนล่อนทองและปันส่วนกับกษัตริย์ กษัตริย์ได้มากราษฎรได้น้อยแต่เขาก็มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเขาแลกกันในทอง <coughs> แหล่งทองมีหลายจุด <coughs> อย่างแหล่งทองลพบุรีก็มีแหล่งหนึ่ง ถ้าแหล่งทองที่อำเภอท่าตะโกก็มีแหล่งหนึ่ง และแหล่งทองที่อำเภอสันบุรีก็มีแหล่งหนึ่ง ขอโทษเวลามันหมดแล้วนี่นะ สัญญาณบอกหมดแล้วบอกหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี